พี่ขวัญว่าความจริงใจอาจจะตอบเหมือนเหมือนทุกคนหรือเปล่าแต่พี่ขวัญว่ามันสำคัญความจริงใจแล้วก็ศีลธรรมค่ะในการทำงานในการทำธุรกิจ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าคุณมีความจริงใจแต่แรกเนี่ยทุกอย่างจะยั่งยืนแน่นอน หมายถึงว่าต้องให้ของดีค่ะเราต้องจริงใจกับผู้บริโภคมากๆ
อืม อืม
สารสูตรต่างๆ การ take action ในการขาย ยิ่งยิ่งเราทำของขายใช่ไหมคะ เป้าหมายคือให้ลูกค้าได้ได้ของดีค่ะถ้างั้นเราก็ต้องทำของดี
อืม อืม
อันเนี้ยคือจะต้องไม่หมกเม็ดใดๆ ต้องตรงปกตรวจสอบได้ เท่านั้นค่ะมันถึงจะยั่งยืนจริงๆค่ะคุณภาพก็ว่ากันไปตาม category ตามสูตรไม่หลอกลวง
อืม
ผู้บริโภคค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่ผู้บริโภคเก่ง
อืม
ค่ะแล้วเขาจะเลือกเอง
อืม
ว่าอะไรที่เหมาะตอบโจทย์เขา สินค้าทำทำขึ้นมาสักหนึ่งแบรนด์ มันตอบโจทย์อะไรล่ะ กับคนที่จะซื้อของเรา
อืม
ที่เราทำตัวนี้อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะเราเราจะขายไปให้เขาให้เขาได้ประโยชน์อะไรก่อน ถ้าเขาตอบโจทย์ลูกค้าก็ไปได้ยั่งยืนแน่นอน
ตอบโจทย์อะไรคุณจะทำอะไรอันนี้คือความสำคัญ
ใช่ใช่ค่ะ